สวัสดีครับอยู่กับผมก้าว Channel ครับผมวันนี้ก็ เย็นแล้วครับ ถึงเวลาจะไล่วัวเข้าคอกแล้วครับ ผม นี่ก็กำลังจะไล่แล้วครับ นี่ครับ บรรยากาศแบบ บรรยากาศตอนเย็นนะครับ นี่ครับ ดูบรรยากาศตอนเย็นแบบเออสวยสวยๆแหละเออดูดิฝั่งนู้นแสงตะวัน จะนี่แล้ว นี่นะครับวัวนะครับ ก็ขอบคุณขอบคุณที่ให้การติดตามก้าว Channel นะครับ ก็ ก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงเนาะคือแบบเออผมก็ไม่รู้ว่าตัวเองแบบผู้ติดตาม เยอะขนาดนี้เนาะ ถามมาเยอะไหมสามสี่ร้อยคนผมผมก็เยอะนะ ก็เราเริ่มจากศูนย์เนาะ ได้แค่นี้เราก็ ดีใจเนาะไม่คิดว่าตัวเองทำได้ ใช่ไหม ก็ ก็ทุกคนน่าจะรู้เนาะใครที่ทำ YouTube ก็น่าจะรู้ว่าเฮ้ย ทำยากนะ ไม่ใช่ทำง่ายๆนะ YouTube นะ เออ ถ้าทำก็ถ้าผ่านก็ น่าจะรู้ว่าแบบเออผ่านหนาวผ่านร้อนได้ ใช่ไหม ทำยากมาก YouTube นี่ผมทำเกับกับสองปีแล้วมั้งเนี่ย ผู้ติดตามแค่สามสี่ร้อยคนนี่ก็ทำยากมาก <coughs> ก็ใครที่สนับสนุนผมก็ ขอบคุณมากครับ ที่ให้กำลังใจเนาะ ให้กำลังใจช่วยแบบ เออคอมเมนต์อะไรประมาณนี้นะ ก็คลิปนี้ก็ผมไปไล่วัวก่อนครับ มันยืนรอแล้ว โอเคครับ แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ